สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family ครับผมวันนี้ก็จะพาน้องมุก อ่าไปอยู่ที่บ้านนะครับผมบ้านพักชั่วคราวนะครับผมผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะพาน้องมุกเดินกลับบ้านแล้วนะครับผมไปบ้านพักนะครับผมก็อ่าวันนี้ก็จะมาลงมาลงที่ที่บ้านนะครับผม หลังจากน้ำลดนะครับผม หลังจากน้ำลดเราก็มาพาน้องมานะครับผมมาวันแรกเลยนะครับผมก็มา ดูว่านะ ดินจะยุบตัวหรือเปล่านะครับผมเอาน้องไปผูกไว้ดูนะครับผมให้น้องเดินดูนะครับผมแต่ดินก็ไม่ยุบตัวนะครับผมปกตินะครับผม นี่นะครับผมก็จะพาน้องมุกกลับบ้านแล้วกลับบ้านพักชั่วคราว นะครับผม ก็พ่อควานขับมอไซค์นะครับผมขับมอไซค์อ่าให้มุกเดินนำนะครับผม บอกให้น้องอ่าน้องมุกเดินนำหน้าไปเลยนะครับผม พ่อควานก็ขับรถตามหลังนะครับผม แอบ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 ด้วยแอบด้วย แอบไป นี่ครับผม เดินกลับบ้านพักชั่วคราวนะครับ นี่กลับไปบ้านพักชั่วคราวนะครับผมของน้องมุกนะครับ เอ๊ะมา มา มองเฮ้ยแอบไปแอบ แอบแอบ แวะร้านถ้วยเลย เราจะแวะร้านถ้วยนะครับผมไม่แวะนะครับ นี่นะครับผม โดยโดยโดย โดยป้าเสียป้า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  มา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  มาเร็วมา ครับผมแวะนะครับผมแวะ แวะข้างทางนะครับผม กินหญ้าก่อน มามามา ครับผม อืมนะครับผม จะพอควานก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผมก็ให้มุกเดินน้องมุกเดินตามหลังนะครับผม มิติใหม่นะครับผมของการเลี้ยงช้างนะครับผม มิติใหม่ของการเลี้ยงช้างนะครับผมการพาน้องช้างเดินนะครับผม มุกแอบแอบเร็วมุกแอบแอบด้วย แอบ แอบแอบแอบ อืมครับผม กินกล้วยเขาเด้อ เดี๋ยวผ่านตรงข้ามทางมามุกมามา มามุกมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดจอด ผม มา เอ๊ะมามามา มาจิตมา จิตมา จิตมา เร็วเร็วเดินเร็วเลยเร็วเลยนะผมเร็วเลย เร็วเลยเร็วเลย เดินเร็วเลยมามาแอบมาแอบมา แอบมาแอบมา มามาแอบมา เดินเร็วเลยนะครับผม เดินเร็วมาเลยนะครับผม ไปถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้วเร็วเลยนะครับผมจะถึงบ้านแล้วจะไปไหนไปไหนนะครับผมจะไปไหนนะครับผมรีบเร็วเลยนะครับผม เร็วเลยนะครับผมโอ้โอ้เดินเร็วไปเลยนะครับผมดัน ดำดิ่งไปเลยนะครับผมนำนำนำไปแล้วนะครับผมนำไปแล้วน้องมุกนำไปแล้วนะครับผมน้องมุกนำไปแล้วเออเดินนำไปแล้วนะครับผม เออ เดินเร็วเลยนะครับผม น่าจะคิดถึงของหวานอยู่บ้านแล้วนะครับผมอ่ะ ทำอะไรเฮ้ยถอยถอย ถอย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  ถอยเลยถอย ถอยเลยถอย ถอย ถอย เหยียบรถน้ำเด้อ เออดูรถน้ำนะครับผมรถน้ำก็ไม่เหยียบนะครับผม นี่ก็บอกให้ระวังรถน้ำก็ไม่เหยียบนะครับผม เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำสระต่อนะครับผม เดี๋ยวพาไปปล่อยเล่นน้ำสระนะครับผม ดูท้องนะครับผมวันนี้อิ่มมากเลยนะครับผมอ่ามีกล้วยนะครับผมกล้วยอ่าลงทานกล้วยนะครับผมกล้วยอ่าจากร้านกล้วยนะครับผม แล้วก็แตงกวานะครับผม จนไม่ทานนะครับผมวันนี้ก็ไม่ทานไม่ทานกล้วยเลยนะครับผมอิ่มมากนะครับผมวันนี้ก็ อ่าไปกินอ้อยนะครับผมอ้อยอ่า ที่เขาทางวัดเขาจัดเตรียมมาให้นะครับผม ให้ช้างได้กินนะครับผม จนเฮเสร็จมาเฮเฮเสร็จนะครับผมกลับมาถึงอ่า มีลงทานกล้วยก็เอากล้วยมาให้นะครับผมกินไปสามสี่ หวีนะครับผม อิ่มนะครับผมอยู่เลยนะครับผมให้อีกก็ไม่กินนะครับผมถอยถอยไปดูดูทองนะครับผมทองกลางมากเลยนะครับผมดูทองนะครับผมโอ้ใช่จะอืดบัวเนาะนะครับผมนี่ดูนะครับผม วันนี้ก็มา เฮกฐินนะครับผมก็เลยแวะนะครับผมแวะไปดูที่บ้านนะครับผมแวะไปอยู่ที่บ้านนะครับผมบ้านก็น้ำลดแล้วก็พาน้องไปเดินดูนะครับผมไปเดินเล่นนะครับผมแล้วก็ไปปลูกอ่าหลักนะครับผม นี่นะครับผมตอนเย็นแล้วก็เอาเข้าบ้านนะครับผมบ้านพักชั่วคราวของเรานะครับ นะครับผม ก็ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวไปดูอ่า ตอนที่น้องมุกลงเล่นน้ำนะครับผมถึงบ้านเลยนะครับนะครับผม เดี๋ยวไปดูน้องมุกลงเล่นน้ำนะครับ นี่นะครับผมน้องมุกก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ลงเล่นน้ำนะครับผมอาบน้ำสบายใจนะครับผม มาถึงแล้วนะครับผมมาถึงบ้านแล้วนะครับผม มาถึงบ้านพักชั่วคราวแล้วนะครับผม ก็ลงเล่นน้ำสบายใจเลยนะครับผมให้ลงเล่นน้ำสบายใจก่อนนะครับผม นี่นะครับผมสบายใจให้น้องมุกสบายใจกันครับผม ชุ่มฉ่ำนะครับผมชุ่ม ชุ่มฉ่ำเลยนะครับผม เหมือนเล่นน้ำใส่พวกควันนะครับเปียกหมดเลยนะครับ ดูดำนะดูดำน้ำนะครับผมดูดำน้ำนะโอ้ยดำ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 โอ้ยดำใหญ่เลยนะครับผม โอ้ดูความสุขของน้องมุกนะครับผม อืมนะครับผม อยู่ที่นี่ก็สบายใจนะครับผมได้เล่นน้ำนะครับผมได้น้ำสระเล่นนะครับผมมีน้ำสระให้น้องเล่นนะครับผม นี่นะครับผมบ้านพักชั่วคราวของน้องมุกนะครับผมผู้อ่าหลบภัยน้ำท่วมนะครับผม บ้านน้องก็แห้งแล้วนะครับผมรอวันอ่า รอวันที่เราจะต้องอ่าเข้าไปอยู่นะครับผม ตอนนี้พ่อควานก็อ่ากำลังติดต่อดินนะครับผมรถ บรรทุกดินนะครับผม จะได้ดินให้กับน้องมุกสักกี่รถนะครับผม จะได้ดินให้กับน้องมุกสักกี่รถเนาะนะครับผม ผมเมอ่าคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญท่านใดนะครับผมอยากจะเมตตานะครับผม อ่าดิน ใส่บ้านน้องมุกนะครับผมใส่บ้านน้องนะครับผม ติดต่อได้เลยนะครับผม ท่านใดนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับผมอยากจะเมตตาดิน อ่าถมนะครับผมให้กับน้องนะครับผมดิน นะครับผมใส่บ้านให้กับน้องมุกนะครับผม ก็ติดต่อได้เลยนะครับผมสนใจติดต่อได้เลยนะครับผมรวมทำบุญนะครับผมให้อ่าถมดินนะครับผมให้บ้านน้องมุกนะครับผมดูน้องมุกเล่นน้ำนะครับผมอุ้ยเล่นน้ำสบายใจเลยนะครับผมเล่นน้ำสบายใจเลยนะครับผมดูครับผมดูดำดูโอ้ โอ้มุดลงมุดลงเออมุดก่อนมุดก่อนมุดก่อนอ่ะมุดก่อนเร็วอ่ะดำลงดำลง ดำลง อ่ะมุดหัวลงด้วยเลือดมุดหัวลงด้วยโอ้ยมุดหัวลงดีๆอู้ป่านี่นะครับผม โอ้ นะครับผมดูสิครับโอ้ นี่ครับผมสบายใจเลยนะครับผม สบายใจแล้วโอ้ดูดูดู พอยัง พอยังครับพอแล้วก็ขึ้นมานะลูกนะ ดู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 โอ้ย โอ้ยสบายใจไหม พอยังพอยัง พอหรือยังครับพอแล้วก็ขึ้นมา พอแล้วก็ขึ้นมานะครับดูยังยังยังไม่พอใจถอยมา ถอยมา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 ถอยมา มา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 ขึ้นมาอุ้ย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 กลัวตะเลิดนะเราไม่ได้ผูกโซ่ไว้ด้วยนะครับผมเราไม่ได้ผูกโซ่ด้วยนะครับผมอ่ะไปบ้านเลยจะได้กินกล้วยไป ไปบ้านเลยครับ ไปบ้านเลยมามานี่มา มานี่มามาอุ้ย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 ไปบ้านเลยจะได้กินกล้วยเร็ว ไปบ้านเลยจะได้กินกล้วยเร็ว เร็ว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  อ่าเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อนอ่าเดินไปเดินไปเอ้า ไปฮึเดินมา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 นี่มา มามาถอยมาถอยโอ้ยดูดูต้นไม้ไหนมือไป ไปบ้านก่อนไปบ้านเลยถอย ถอยไปฮึ ไปบ้านฮึเข้าบ้านเร็ว เออไปเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยครับโอ้นะครับผมนี่เข้าบ้านแล้วนะครับผม โอ้ อ๋อมีรางวัลถอยถอยถอยมีรางวัลคนเก่งแล้วคนเก่งถอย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 มีรางวัลให้มีรางวัลให้ไม่ควันมีรางวัลให้มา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 นี่มาถอยมาถอยมา อันนี้ฮะนี่ฮะ มีรางวัลให้มีรางวัลให้อู้ได้อะไรกินได้อะไรกินทำไมเสียงก่อน เสียงก่อนสิ ถอยด้วยถอยด้วย อ่ะยกขาด้วยยกขาด้วยยกขาด้วย ยกขาด้วยยกขาด้วยสูงสูงยกขาสูงสูง ยกขาสูงสูงเลย โอ้นะครับผมเสียงดังเลยนะครับผม นี่นะครับผมอ้าวไม่ควันผูกด้วย ผูกน้องมุกด้วยเร็ว ผูกน้องด้วยเร็วเร็ว ถอยเร็วถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยเหยียบไม่ควันเลยถอยไหมเหยียบเลยถอยเหยียบเลยดูดูดูถอยถอยเหยียบเลย นี่นะครับผม อืม นะครับผม อ่าขันแน่นๆนะรัดแน่นๆนะ อย่าให้หลุดเหมือนวันนั้นนะ ไม่ควานผูกนะครับผมผูกอ่ามัดน้องมุกนะครับผมหลุดนะครับผม หลุดนะครับผมหลุดไปกินกองสับปะรดนะครับผม อ่ะนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมดินนะครับผมอ่าถมที่อ่าถมบ้านให้กับน้องมุกนะครับผมติดต่อได้เลยนะครับผมสวัสดีค่ะเร็วมุกจ๋าสวัสดีค่ะเร็วสวยๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วสวยๆ
สวยๆนะเจ้าค่ะ